ธนาคารยกเลิกบูโรให้คนไทยกู้ปิดหนี้ได้รายละ 2 ล้านบาท เป็นข่าวจริงไหม สตังไปตามข่าวให้แล้วนะครับ กับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ หลายคนนะครับได้มีการแชร์กันเยอะมากเลยนะบนโลกโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่าธนาคารออมสินเนี่ยให้คนไทยกู้ปิดหนี้ไปเลยนะสูงสุด 2 ล้านบาท คุณจะมีบูโรไม่เป็นไรเราประกาศยกเลิกข่าวนี้จริงไหมนะสตังไปเช็คมาแล้วนะครับจากทางเพจ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะครับเขาได้มีการไปสัมภาษณ์ธนาคารออมสินปรากฏว่าธนาคารออมสินแจ้งว่าไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆนะครับกับโครงการนี้เลยซึ่งการกู้เงินเนี่ยของทางธนาคารเนี่ยยังมีการเช็คเครดิตบูโรอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีการประกาศยกเลิกแต่อย่างใด ดังนั้นอย่าเชื่อเด็ดขาดนะครับซึ่ง คลิปนี้เนี่ยมันมาจากแอป TokTok นะครับแอป TokTok แล้วก็ชื่อช่องว่า GSB 915 ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางธนาคารออมสินบอกว่าชื่อบัญชี TokTok ของ GSB 915 นี้ ไม่เกี่ยวอะไรกับทางธนาคารออมสินเลยดังนั้นอย่าเชื่อเด็ดขาดนะครับข่าวลือมันเยอะมากหากคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากที่จะกู้เงินธนาคารออมสินนะครับและอยากจะเช็คว่าตัวเองเนี่ยจะมีโอกาสผ่านการอนุมัติไหมต้องติดต่อธนาคารโดยตรงนะครับอันนี้เป็นข่าวที่แจ้งไว้ว่าเป็นข่าวปลอมนะครับธนาคารยังคงเช็คเครดิตบูโรเหมือนเดิมครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาทางใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมนะกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ